สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีมาก เดี๋ยววันนี้ก็จะมาลองถ่ายฉากออกไปนั่งจิบชาข้างนอก ชื่นชมอากาศที่แบบว่าแสงแดดอุ่นๆนะคะ แต่ว่าก็เย็นอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวชงชาก่อนขั้นตอนแรกชงชา เดี๋ยวก็จะออกไปนั่งชิลๆ enjoy ชาข้างนอกอ่ะอุปกรณ์สำคัญที่เราจะใช้ขาตั้งกล้องมือถือ แล้วก็แก้วชาของเรานะคะ ไปดูว่าเราจะต้องถ่ายกันกี่ฉากเพื่อที่จะได้วิดีโอนี้ ตัดต่อออกมาแล้ววิดีโอจะบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลองทำพร้อมๆกันดูค่ะฉากแรกเดี๋ยวกวางจะถ่ายตอนที่กวางเดินออกไปข้างนอกนะคะ เดินออกไปแล้วจะไปนั่งโต๊ะอ่ะเดี๋ยวไปถ่ายฉากแรกกัน เดี๋ยวกวางจะตั้งไว้มุมนี้ เดี๋ยวกวางจะตั้งไว้มุมนี้ แล้วกวางจะเดินกลับไปตอนตึก เดินกลับย้อนวิ่งกลับไปตึก เพื่อที่จะให้ได้ฉากนี้ ฉากเดินมา ฉากนี้ย้ายกล้องมาตั้งไว้ตรงเก้าอี้ ย้ายกล้องมาตั้งไว้ใกล้ๆเก้าอี้ แล้วกวางจะเดินย้อนไปเพื่อที่จะถ่ายตอนตัวเองกำลังเดินมาที่เก้าอี้ แล้ววางแก้วกาแฟแล้วนั่งนะอ่ะเสร็จอ่ะดูก่อนว่ามุมมันได้ไหมเดี๋ยวกวางจะนั่งมุม เดี๋ยวกวางจะนั่งมุมนู้นอ่ะมุมนู้นแล้วหันหน้าเข้าหาแดด เดี๋ยวก็จะนั่งมุมนี้แล้วหันหน้าเข้าหาแดดนะคะ ฉากที่3กวางจะนั่งแล้วกวางจะหยิบแก้วกาแฟขึ้นมาดื่ม แล้วค่อยๆมองไปข้างหน้านะคะ มองไปตรงวิวจัดกล้องดูว่ามุมมันได้ไหมฉากที่4เวลาตากวางมองไปวิวข้างหน้าใช่ไหมเดี๋ยวกวางจะเอากล้องอะไปจับวิวข้างหน้าว่ากวางมองอะไรจำไว้นะคะทุกคนถ้าวิวหรืออะไรที่เราถ่ายอะมันแบบเคลื่อนไหวให้เราแพนกล้องไม่ต้องขยับถ่ายมือนิ่งๆแล้ววิวข้างหน้าเขาขยับเองอ่ะหรือถ้าวิวข้างหน้าที่เราถ่ายอะมันเป็นแบบนิ่งให้เราค่อยๆขยับกล้องช้าๆไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้อ่ะมาเดี๋ยวกวางก็จะถ่ายวิวข้างหน้าฉากที่5กวางจะมาถ่ายตอนที่ตัวเองยกแก้วกาแฟขึ้นมาดื่มแล้วก็ยิ้ม enjoy เหมือนส่งอารมณ์ไปให้กับธรรมชาติหรืออะไรที่เรากำลังแบบมีความสุขอยู่นะคะอ่ะมา 5 ฉากเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกวางจะเอาไปตัดต่อใน CapCut แล้วมาดูกันว่าวิดีโอของเราอ่ะมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
ช่วงเวลาที่ฉันเดินทางได้พบความสุขและทุกข์มากมาย และฉันก็ได้เข้าใจว่ามันไม่มีอะไรยั่งยืน